สวัสดีค่ะ วันนี้คิมจะมาทำเมนูอาหารตะวันตกนะคะ ซึ่งเมนูที่คิมจะทำก็คือสปาเกตตี้คาโบโรนานะคะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยว่าสปาเกตตี้คาโบโรนาเนี่ยจะมีส่วนผสมอะไรบ้าง แล้วก็วิธีทำยังไงนะคะ เราจะมาทำวิถีเด็กหอกันนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ก็จะไม่เหมือนทำที่บ้านนะคะทุกคน อันนี้คิมใช้หม้อเตาไฟฟ้าหมูกระทะนะคะทุกคน ก็จะต้มเส้นนะคะ อันนี้รอน้ำเดือดแล้วก็เอาเส้นลงไปต้มนะคะ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาต้มไว้ก่อน ต้มประมาณห้านาทีนะคะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาตักเส้นออกนะคะ อันนี้ก็ห้านาทีแล้วนะคะ แล้วเราจะตักเส้นใส่ในน้ำเย็นนะคะ เพื่อไม่ให้เขาติดกันนะคะทุกคน อันดับแรกนะคะ เราจะมาใส่เบคอนกันก่อนนะคะ ผัดเบคอนให้หอมนะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำมันก็ได้นะคะ เพราะเบคอนเขาจะมีความมันอยู่แล้ว ถ้าเราผัดไปสักพักหนึ่งน้ำมันเขาจะออกนะคะต่อไปนะคะไปนะคะ อันนี้คิมใส่นม ก็คือเป็นเป็นนมจืดธรรมดาทั่วไปนะคะ เมื่อกี้ลืมกดกล้อง แล้วก็ต้มให้เขาเดือดนะคะ นมที่คิมใส่เข้าไปเป็นนมอัลมอนด์นะคะ เขาก็เลยจะมีสีแบบว่าออกเหลืองๆนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสด้วยเกลือป่นค่ะพอเดือดแล้วนะคะ เราก็มาใส่เส้นสปาเกตตี้ของเราเลยค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะแล้วเราก็ตามด้วยชีสค่ะ รอชีสละลายก่อนนะคะ แล้วก็ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ บอกเลยค่ะ ขั้นตอนนี้หอมมาก กลิ่นชีสคือหอมละมุนมากนะคะ ค่ะ ตอนนี้ชีสก็ละลายแล้วนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายของเราเราจะมาใส่เป็นไข่แดงนะคะ เราไม่ใช้ไข่ขาวนะคะ ขั้นตอนนี้เราปิดไฟได้เลยนะคะ แล้วก็คนแบบนี้ คนให้เขาเข้ากันนะคะ สีสันก็จะออกมาประมาณนี้เลยค่ะทุกคน น่ากินมาก แล้วก็หอมมากนะคะ ตอนนี้กลิ่นหอมมาก อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คิมจะมาโรยด้วยผงออริกาโนนะคะ เพื่อเพิ่มความหอม ความดึงดูดของอาหารนะคะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ สีสันน่ากินมากค่ะทุกคน อันนี้ก็คือจะเป็นเมนูสปาเกตตี้ของเรานะคะ ส่วนผสมมีไม่มากนะคะ แล้วก็รสชาติอร่อยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ